สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสาธิตการใช้งาน eZee Absolute การชำระเงินมีหลายรูปแบบแตกต่างกัน เช่น การชำระเงินล่วงหน้า การชำระค่าใช้จ่าย และการคืนเงิน ตอนนี้เรามีการจองแบบกลุ่มในอนาคตภายใต้ชื่อ โรเบิร์ต วูด ซึ่งได้รับการร้องขอให้ชำระเงินมัดจำล่วงหน้า 20% เพื่อยืนยันการจอง ตอนนี้เราต้องกรอกข้อมูลห้องพักล่วงหน้าเนื่องจากเราได้รับการชำระเงินจากพวกเขาแล้ว ไปที่รายการจอง จากนั้นเลือกกลุ่มเนื่องจากเป็นการจองแบบกลุ่ม คลิกที่การจองเพื่อเปิดหน้าต่างสรุปห้องพัก ใช้ตัวเลือกเพิ่มเติมเพื่อค้นหาตัวเลือกเพิ่มการชำระเงิน คลิกที่ปุ่มนั้น ต่อไปเราจะกรอกข้อมูลการชำระเงิน โปรดทราบว่าตามค่าเริ่มต้น ตัวเลือกการชำระเงินแบบกลุ่มจะถูกเลือก ดังนั้นการชำระเงินจะถูกส่งไปที่ห้องพักแต่ละห้อง จากนั้นเลือกประเภทและวิธีการ เราได้รับการชำระเงินล่วงหน้าเป็นเงินสด ดังนั้นเลือกเงินสดเป็นประเภทและวิธีการ กรอกจำนวนเงินที่ถูกต้องซึ่งก็คือ 5,000 บาท คลิกที่ปุ่มบันทึก จากนั้นระบบจะขอให้กระจายการชำระเงินตามยอดคงเหลือของห้องพักแต่ละห้อง หรือตามสัดส่วน ซึ่งหมายถึงการกระจายการชำระเงินในแต่ละห้องเท่าๆกัน หรือกรอกรายละเอียดการชำระเงินด้วยตนเอง มันเป็นการชำระเงินล่วงหน้า 20% ดังนั้นเราจะกระจายการชำระเงินเท่าๆกันในห้องพักแต่ละห้อง ให้เลือกตามสัดส่วน คลิกที่บันทึก เรียบร้อย เราได้รวบรวมการชำระเงินล่วงหน้าสำหรับกลุ่มผู้เข้าพักเรียบร้อยแล้ว